ความตระหนี่เกิดจากอะไร <coughs> จาก9ประการ พระองค์บอกเพราะมีตัณหาจึงมีการแสวงหา มีการได้ ปลงใจรัก กำหนัดด้วยความพอใจ สยบโมเมา จับอกจับใจ ตระหนี่ นะ ตระหนี่เกิดจากความจับอกจับใจ เพราะรัก พอใจ เพราะอยากเลยแสวงหาแล้วได้ นะ ปลงใจรัก กำหนัดด้วยความพอใจ สยบโมเมา เพลิดเพลินละ จับอกจับใจละ ตระหนี่ ทีนี้หวงไม่อยากให้ นะ เกิดตระหนี่ เกิดการหวงกั้น พอเราตระหนี่ปุ๊บเนี่ย เราก็จะ หวงละ เราก็จะคุ้มครองป้องกัน เกิดการอารักโข หรืออารักขา การคุ้มครองป้องกันขึ้นมา เรียกมีการหวงกั้น แล้วก็จะมีธรรมะที่ต่อเนื่องคือมีเรื่องราวอันเกิดจากการหวงกั้น คือการด่าว่าการสาปแช่ง การใช้อาวุธมีคมไม่มีคม นะ การกล่าวคำหยาบว่ามึงมึง นะ บาปอกุศลเป็นอเนกจึงเกิดขึ้น ด้วยประการฉะนี้ เนี่ย นี่เป็นมูลเหตุของการทะเลาะวิวาทของสัตว์ในกามภพทั่วโลกธาตุ ไม่ว่าจะเป็นเทวดากามภพยักษ์นาคคนธรรพ์อสูรมนุษย์ นะ เป็นหมดเลย เนี่ย ดังนั้นการละความตระหนี่มันทำให้ไม่เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง เราจะไม่ตระหนี่ เราจะไม่หวงแหน แล้วเนี่ยการละความตระหนี่เนี่ยนี่มันแค่รูปนะ อย่างเรา สละเกียรติยศเกียรติศักดิ์ นะ ชื่อเสียงเงินทอง ทรัพย์สินต่างๆเนี่ยนี่แค่ด้านรูป จาคะกินไปถึงเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ วันนี้เราไม่จาคะวิญญาณ เราเสียดาย มัจฉริยะความตระหนี่ โยมลองดูสังโยชน์ความตระหนี่ในนี้ <coughs> มัจฉริยะสังโยชน์ ผู้เจ้าเอา มัจฉริยะความตระหนี่ ขึ้นมาอยู่ชั้นเดียวกับอวิชชาเลย ความตระหนี่ตรงนี้ไม่ธรรมดาละ เราก็พิจารณา เอ๊ะ ปกติความตระหนี่เราจะมองแค่ ตระหนี่เงินทอง หวงลาภยศ ตระหนี่อาวาส ตระหนี่ตระกูล ตระหนี่เยอะแยะเลย ตระหนี่มีหลายแง่มุมมาก แต่ตรงนี้ตระหนี่อะไร นั่นคือตระหนี่จิตมโนวิญญาณ นะ เราหวงวิญญาณนะ พอวิญญาณดับปุ๊บเราเกาะดวงใหม่ เราเกาะดวงใหม่ตลอด เกาะเพราะอะไร เพราะเรามีฉันทะความพอใจ เราวางความพอใจในวิญญาณไม่ได้ เราเลยไม่ปล่อย การไม่ปล่อยคือการหวง นะ เหมือนเราไม่ปล่อยวางอะไรสักอย่างนั่นคือเราหวง นะเนี่ย และนั่นคือความตระหนี่ นี่คือมัจฉริยะสังโยชน์ ซึ่งอยู่ในระดับชั้นอวิชชา เห็นนะ ดังนั้นจะมีพระสูตรที่บอกว่าถ้าจาคะขันธ์ห้าก็คือหลุดพ้นเลย ดังนั้นการให้ในแบบจาคะ ไล่ระดับสูงมาก จนถึงสุดเลย นะ ดังนั้นการให้มันก็คือถ้าเราจะไล่เลเวลเนี่ยก็6แบบที่พระเจ้าตรัสกับพระสารีบุตร แล้วพอขึ้น แบบที่7ปุ๊บเนี่ยแตะอริยะ แต่ในส่วนรูป จากนั้นโยมต้องจาคะอะไรอารมณ์ อันเป็นสุขอารมณ์อันเป็นทุกข์ อารมณ์พยาบาทอารมณ์เบียดเบียนโยมต้องจาคะคิดพยาบาทมาต้องทิ้ง เนี่ยจาคะต้องสละ เห็นนะ ดังนั้นคำว่าจาคะเนี่ยลึก ไปถึงการจาคะนามธรรม เนี่ย <laughs> อันนี้หลุดพ้นได้